สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตราคาแรมให้ฟังนะครับผมเพราะว่าราคาแรมช่วงนี้ก็ลดราคาลงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบราคาแรมช่วงนี้กันเลยดีกว่าว่ามันลดเหลือเท่าไหร่แล้วก็ราคาปกติมันเหลือเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็จะมาบอกข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะผมว่าถ้าเราจะอัปเกรดแรมเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้าง นะครับผมแล้วก็แรมต่างยี่ห้อเนี่ยมันสามารถใส่ด้วยกันได้ไหมนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ฟืบเดี๋ยวเรามาเริ่มที่แรมแปดกิกกันก่อนเลยนะครับผมมาตรฐานก็แปดกิกบัส สองพันสี่ร้อย นะครับผมนี่ นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ซูมเข้าไปดูหน่อย ชึบนี่ครับแปดกิกของ Hynix นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โอเค ก็ปกติราคามันอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะก็ลดลงมาหลายบาทเลยทีเดียวนะครับ นี่ของ เอ เอ เอฟ โอ เอ็กซ์ ของ BlackBerry เหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมแต่ก่อนก็ประมาณ สองพัน เนาะ ก็ลดลงมาประมาณ สามร้อย บาทเลยก็ ลดลงมาเยอะพอสมควรเลยนะครับนี่ ส่วนอันนี้ BlackBerry แบบมีซิงค์นะครับผม ต่อมาเลื่อนลงมานะครับผมนี่อันนี้ของ Apacer นะครับผมตัวนี้ก็มีซิงค์เป็นรูป เสือหรือว่าสิงโตนะครับผมดูสวยงามแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นของทีม Dark Red นะครับผมก็ราคาประมาณ สองพัน นะครับ ถามว่าเอาแล้วราคา สองพัน กับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยมันต่างกันไหมเนี่ยดูอย่างของ Kingston นะครับของ Kingston ก็ ไม่มีกรอบเหมือนกันแต่ทำไมราคา สองพัน ใช่ไหมครับอันนี้เอ้ยอันนี้ถูกอันนี้ถูก แรมเนี่ยครับแปดกิก ADATA แปดชิป หนึ่งพันหกร้อย บาทเองนะครับถูกมาก เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกัน เรามาดูสิบหกกิกกันต่อเลยนะครับ เอ่อสิบหกกิกเดี๋ยวเรา เดินลงมาดูนี่ครับสิบหกกิกตอนนี้ก็ เหลือประมาณ สามพันแปดร้อย นะครับผมก็ถูกมากเลยนะช่วง ต้นต้นเดือนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย นะครับ สี่พันหกร้อย ถึง สี่พันสองร้อย เลยถ้าจำไม่ผิดนะครับผมตอนนี้เหลือแค่ สามพันแปดร้อย ถือว่าถูกมากเลยนะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราควรจะอัปเกรดแรมกันนะครับนี่ ได้เวลาอัปเกรดแรมกันแล้วนะครับ อันนี้ สี่พันเจ็ดร้อย เป็นเพราะอะไร สี่พันเจ็ดร้อย ไอ้ตัวนี้อาจจะมีไฟอยู่ตรงตรงขอบก็ได้เหมือนที่ผมเคยประกอบนะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค ทีนี้เพื่อนๆก็น่าจะมี คำถามอยู่ในหัวแล้วใช่ไหมครับว่า ทำไมราคาตัวหนึ่งสูงราคาตัวหนึ่งแพงกิ๊กเท่ากันมันต่างกันยังไงเดี๋ยวจะมาอธิบายฟังแต่ผมดูตัวนี้น่าสนใจว่ะเดี๋ยวกดเข้าไปดูก่อนนะครับไอ้ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับนะ โหสวยเลยแหละนะครับ บัส สองพันสี่ร้อย นะครับผม อ่าตัวนี้ สิบหกกิกทีม Delta R Tough Yellow เดี๋ยว อาร์ จี บี ป่ะเนี่ยเออ อาร์ จี บี นะครับอ่ะมันจะเป็น อาร์ จี บี ตรงเนี้ยครับตรงขีดขีดตรงเนี้ยนะครับ นี่ ดูสวยงามแล้วก็เป็นซีรีส์ Tough Gaming นะครับ โอเคต่อมา เดี๋ยวเรามาดูกันแนวทางการอัปเกรดแรมเดี๋ยวเราจะมาเสนอแนะกันนะครับ ชึบ อ่ะสมมติว่าเราใส่แรมแปดกิกอยู่นะครับผมเอารุ่นไหนก็ได้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมข้ามขั้นตอนเมื่อกี้ผมว่าจะบอกว่าทำไม แรมราคาถูกกับราคา แพงเนี่ยมันต่างกันยังไงคือจริงๆใช้งานได้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมต่างกันแค่ ยี่ห้อนะครับผมแล้วก็รูปร่างหน้าตาแล้วก็ในเรื่องในส่วนของเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของวัสดุอะไรอย่างนี้นะผมถ้าแบบเน้นคงทนอะไรเงี้ยก็ยอมจ่ายแพงหน่อยคิงตันอะไรเงี้ยนะครับ แต่โดยรวมแล้วมันก็แบบคุณภาพก็ไม่ต่างกันมากนะผมถ้าเป็นส่วนตัวแอดนะแอดก็เลือกเนี่ยไอ้ถูกๆเนี่ยไอ้เมื่อกี้อะไรนะ Adata เนี่ยพันหกเนี่ยเนี่ยแอดเลือกไอ้ตัวเนี้ยนะครับผม ส่วนเลือกแปดชิปสิบหกชิปถามว่ามันต่างกันไหมก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ก็ประสิทธิภาพก็มันเหมือนกันแหละครับแต่ที่มันมีหกชิปสิบเออที่มันมีหกเอ้ยไม่ใช่ที่มันมีแปดชิปสิบหกชิปเนี่ยก็คือ มันเกี่ยวกับการรองรับเมนบอร์ดเก่าเมนบอร์ดใหม่มากกว่านะครับผมจากที่แอดได้ไปศึกษามานะครับ โอเคต่อมาเรามาดูแนวทางการอัปเกรดแรมดีกว่านะครับอย่างที่ว่าตอนนี้เพื่อนๆปกติแล้วเพื่อนๆใช้งานแค่ ดูหนังฟังเพลงเวลาจะเล่นเกมเพื่อนก็ปิดทุกอย่างหมดเล่นแต่เกมเนี่ยอ่ะแปดกิกก็เพียงพอแล้วนะครับผมแต่วันใดวันหนึ่งเพื่อนๆอยากจะเปิด YouTube เปิดโปรแกรมฟังเพลงดูหนังเล่น Facebook ไปด้วยแล้วก็เปิด เกมไปด้วยอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้แรมแปดกิกมันอาจจะไม่พอเวลาเล่นเกมอาจจะมีกระตุกหรือว่าอาจจะโหลดช้านะผมแล้วก็บางทีเพื่อนๆอาจจะแบบแต่งรูปค้างไว้ไม่อยากปิดเนี่ยอยากเปิดไว้แล้วเราก็เล่น Facebook เล่น YouTube แล้วก็เล่นเกมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็แรมแปดกิกก็จะไม่พอและมันจะกระตุกนะผมหรือว่าอยาก stream ไปด้วยอย่างเงี้ยแรมแปดกิกก็จะไม่พอแล้วมันจะกระตุกนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเช็คสเปคคอมกันก่อนที่เราจะอัปเกรดแรมนะครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวทำเร็วเกินไปหรือเปล่าคลิกขวานะครับกด Task Manager นะครับ โอเคแล้วทีนี้กดตรง Memory นะครับกดตรง Memory แล้วมาดูตรงนี้นะครับอันนี้ Windows สิบ มันจะเช็คสเปคคอมง่ายมาก เรามาดูที่ Bus Speed นะครับ Bus RAM นะครับ Bus RAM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  การจะอัปเกรดแรมเราต้องเลือก bus แรมให้เท่ากันนะครับผมเพราะว่าถ้าเพื่อนๆซื้อ bus แรม สองพันสี่ร้อย มาเนี่ยนะครับ bus แรมก่อนหน้านี้ถ้ามันอยู่ที่ สามพัน มันจะวิ่งลงมาเท่ากับ bus แรมที่ต่ำสุดนะครับผม นอกจากว่าเพื่อนๆเนี่ยเดิมที bus แรมเพื่อน สามพัน แต่บังเอิญเพื่อนๆเนี่ยลืมดูไปซื้อ bus แรม สองพันสี่ร้อย มาปุ๊บพอเพื่อนมาใส่ bus แรมเพื่อนเนี่ยจะเหลือแค่ สองพันสี่ร้อย เลยนะครับผมอันนี้ต้องดูดีๆนะครับต้องซื้อ bus แรมให้มันเท่ากันนะ โอเคต่อมาแล้วทีนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ้าพี่ แล้วตอนแรกอ่ะผมใช้ BlackBerry ใช่ไหมอ่ะใส่ลงไป BlackBerry แต่ทีเนี้ยอยากอัปเกรดแรมอ่ะอยากใช้งานด่วนๆเลยอ่ะแต่ทีเนี้ยผมจะซื้อยี่ห้อ Adata เนี่ยมามามาใช้ได้ไหมไอตัวพันหกเนี่ย บอกเลยว่าใช้ได้สบายๆเลยนะครับผมไม่เกี่ยวว่ามันจะเปิดติดไม่ติดสามารถเอามาใส่คู่กันได้ต่างยี่ห้อใส่ได้ นะครับผมต่างยี่ห้อใส่ได้ต่างบัสใส่ได้แต่ทีเนี้ยบัสมันจะ วิ่งไม่เท่ากันนะผมอันนี้ต้องดูดีๆอันนี้สำคัญเลยต้องดูบัสให้เท่ากันนะครับบัสแรมต้องดูให้เท่ากัน นะครับส่วนต่างยี่ห้อใส่ได้สบายๆเลย นะครับผม โอเคแล้วหลักก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนเร็วๆนี้นะครับผมแอดก็จะมีคอร์สสอนจัดสเปคคอมนะครับผมคือสอนจัดสเปคคอมสอนประกอบคอมไม่ใช่แบบ จะมาสอนจัดสเปคคอมอ่ะวันนี้นะครับผมจะมาสอนจัดสเปคคอมแบบนี้ไม่ใช่นะผมแล้วก็สอนประกอบคอม จะมาสอนประกอบคอมอันนี้ประกอบใส่เมนบอร์ดตัวนี้อันนี้ประกอบใส่ ซี พี ยู ตัวนี้อันนี้ไม่ใช่นะผมก็คือการการสอนของแอดเนี่ยก็คือไม่ใช่แบบ จะมาแบบสอนทำเลยคือแอดจะสอนแนวคิดนะครับผมสอนแนวคิดสอนให้เราแบบคิดวิเคราะห์เองว่าอ่าเราต้องการการใช้งานแบบเนี้ยเราอยากอัปเกรดยังไงเราต้องคิดยังไง นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะพามาดู อ่าหัวข้อที่แอดจะเปิดเผยกันก่อนเลยนะผมอันนี้เพิ่งเปิดเปิดเผยคลิปแรกเลยแล้วกันนะนะครับผมยังไงก็ถ้า สนใจอยากเรียนกับแอดก็สามารถเข้ามาติดตามในเพจได้เลยเพราะว่า น่าจะวันจันทร์นะจะเปิดตัวคอร์สนี้แล้วก็จะให้เป็นราคาพิเศษด้วยก่อนที่จะทำคอร์สจริงนะผมอันนี้ก็คือประมาณว่า pre-order นะครับอ่ะเรามาดูกันไม่ต้องตกใจนะทำไมมันเยอะขนาดนี้บอกเลยว่าแอดจัดเต็มแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ที่ตัวเองมีทั้งหมดเนี่ยลงมาในคอร์สนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ผมร่างไว้ประมาณกี่บทวะเนี่ย ประมาณยี่สิบกว่าบทนะครับผมประมาณยี่สิบบทบอกเลยว่า ถ้าได้เรียนนะบอกเลยแบบเก่งพอๆกันกับ adpok ได้เลยนะครับผมคือคุณสามารถเอาความรู้ตรงนี้เอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็เอาไปจัดสเปคคอมให้เพื่อนๆได้เลยนะครับผมอันนี้คือแอดปล่อยหมดไม่มีกั๊กเลยนะครับผมเนี่ย สอนตั้งแต่แนวคิดสอนตั้งแต่การ รู้ของหน้าที่ของตัว ซี พี ยู แรมการ์ดจอทำหน้าที่อะไรแล้วก็อธิบายแตกย่อยออกไปอีกนะผมการเลือกซื้อรหัสรุ่นต่างๆนะผมแนวทางการคิดนะผมว่า ซี พี ยู ตัวนี้จะคู่กับเมนบอร์ดตัวนี้ได้ไหมแรมตัวนี้จะคู่กับเมนบอร์ดตัวนี้ได้ไหม ซี พี ยู ตัวนี้สามารถเล่นเกมที่เราจะ ซื้อเนี่ยมาเล่นได้หรือเปล่าการ์ดจอตัวนี้เล่นเกมตัวนี้ได้ไหมนะครับผมการติดตั้งชุดน้ำการติดตั้งระบบระบายความร้อนแอดบอกหมดทุกอย่างนะครับผมคือกันตั้งแต่ adpok เริ่มประกอบคอมเริ่มจากสเปคคอมเลยนะผมอะไรที่แอดไม่รู้ช่วงนั้นพอแอดรู้แล้วแอดจับมาใส่คอร์สนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมบอกเลยว่า ราคาคอร์สนี้ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทอ่าเป็นไงถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะเอาจริงๆมันคุ้มมากนะครับผมสามารถใช้ความรู้ในส่วนนี้นะครับผมสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับผมเรียนในกลุ่มปิด Facebook นะครับผมตามนี้เลยถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยใน YouTube นะครับผมแล้วก็ในเพจ นะครับ โอเคเหลืออะไรบ้างล่ะอย่างอย่างเมื่อกี้แนวทางการอัปเกรดแรมใช่ไหมแนวทางการอัปเกรดแรม ก็จะมีในคอร์ส สอนจัดสเปคคอมของ adpok ด้วยเหมือนกันนะผมก็คือเนี่ยอย่างที่บอกไปสอนหลักการคิดนะผมว่าทำยังไงเราถึงจะอัปเกรดแรมเมื่อไหร่อะไรเงี้ยว่าแล้วก็บัสแรมอย่างเงี้ยเราต้องใส่ยังไงนะครับผมแล้วก็แรมแต่ละยี่ห้อใส่ด้วยกันได้ไหมนะผมอันนี้ก็คือจะสอนหลักการคิดแบบนี้เลยนะครับผมถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับ โอเคครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ